สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราจำอิสยาห์บทที่ 55 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 13 นะครับอิสยาห์บทที่ 55 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 13 นะครับพระคัมภีร์บันทึกสิ่ง ความจริงนะความจริงอย่างหนึ่งที่พระคัมภีร์บันทึกในพระธรรมตอนนี้ก็คือว่าในข้อที่ 8 กับข้อที่ 9 ได้กล่าวว่า เพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉะนั้น นะครับความจริงอย่างหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ก็คือว่า สติปัญญาหรือความสัพพัญญู หรือวิธีการหรือสิ่งต่างๆของพระเจ้าเนี่ย มันล้ำลึกมันล้ำลึกนะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ จินตนาการหรือคาดคิดถึงแผนการของพระเจ้าที่มีต่อคนของพระองค์ได้เลย นะครับสิ่งนี้ หลายหลายคนอาจจะเผชิญหรืออาจจะประสบกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหยั่งรู้อะไรของพระเจ้าได้ นะครับเราคิดว่าเฮ้ยวิธีการแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้ก็คือตามวิธีคิดของเราตามที่พระคัมภีร์บันทึกว่า ความคิดของเราก็ไม่เป็นความคิดของเจ้านะครับ วิถีของพระเจ้าก็สูงกว่าวิถีของเรานะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจริงๆนะครับถ้าเราลองมีโอกาสสำรวจชีวิตของเราว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหรือ ความมหัศจรรย์นะ หรือสิ่งที่ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยรู้สึกว่า มันเกินความคิดของเรานะไม่ว่าจะเป็นการอวยพร การช่วยเหลือ การปกป้อง การดูแลรักษา นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราสำรวจนั่งลงสำรวจจริงๆนะเราก็จะพบว่า วิธีการของพระองค์เนี่ย ไม่สามารถคาดเดาได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับบางทีเราคิดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นแบบนี้นะมัน1 2 3 4 5นะแต่ว่าไม่ใช่ เมื่อถึงเวลาอาจจะกลายเป็น4 3 2 5 6อะไรประมาณนี้ก็คือคนละเรื่องกับความคิดของเราเพราะฉะนั้น สิ่งที่สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งที่เราพบก็คือว่าวิธีการของพระเจ้าหรือวิธีคิดของพระเจ้าเนี่ย สูงส่งแล้วก็ล้ำลึกเราไม่สามารถจินตนาการหรือเราไม่สามารถคาดเดาหรือเราไม่สามารถที่จะ คิดได้เลยว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหน นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าก็มีวิธีของพระองค์นะสำหรับชีวิตของเราแต่ละคน นะซึ่งวิธีของพระองค์เนี่ยก็เกินความเข้าใจของเรา นะเกินความคิดของเราเกินสติปัญญาของเราเกิน สิ่งที่เรามีหรือเกินสิ่งที่เราเป็นนะเพราะฉะนั้น นั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะความ มหัศจรรย์ของพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นนะและสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็สะท้อนถึงชีวิตของเรานะอย่างที่กล่าวตอนต้นก็คือว่า ถ้าเรา สำรวจถ้าเรานั่งลงสำรวจชีวิตเราเนี่ยเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราจะเห็นถึงวิธีคิดของพระองค์ที่เราคิดไม่ถึง เราจะเห็นถึงวิธีการของพระองค์ที่เราคิดไม่ได้ นะนั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระองค์เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงยิ่งใหญ่แบบนี้เราจะโมทนาขอบพระคุณพระองค์ในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ใน ความสัพพัญญูของพระองค์ในวิถีของพระองค์ที่พระองค์ทรงกระทำกับเรา นะสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือว่า ในชีวิตของคนของพระองค์เนี่ย ผมใช้คำว่าคนของพระองค์นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเป็นคริสเตียนก็ไม่ได้เป็นคนของพระองค์ หมายความว่าไงหมายความว่าก็เป็นคริสเตียนในนามหรือวิถีของเขาเนี่ยก็ไม่ได้สะท้อนถึงความเป็นคริสเตียน นะผมใช้คำว่าคนของพระองค์เนี่ยคนของพระองค์พระองค์ก็มีวิธีในการปกป้องในการดูแลในการ จัดการหมายความว่า ไม่ใช่จัดการลงโทษนะมันจัดการก็คือให้อยู่ในแผนการของพระองค์ให้อยู่ในการดูแลของพระองค์ให้อยู่ในการอวยพรของพระองค์พระองค์ก็มีวิธีมากมายนะซึ่งเราคาดไม่ถึง นะซึ่งเราไม่คาดถึงมีหลายเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตของผมเนี่ยก็หลายเรื่องก็ มันเยอะนะพูดไม่หมดนะบางเรื่องก็พูดไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แต่ว่าเราก็สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราสัมผัสถึง วิธีคิดที่เหนือชั้นนี่วิธีคิดที่เหนือชั้นของพระองค์เราสัมผัสถึง อะไรนะแผนการที่เหนือชั้นของพระองค์ต้องเป็นแบบนี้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  มันก็จะเกิดขึ้นกับคนของพระองค์จริงๆนะเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือว่าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราสองก็คือว่าถ้าเราเป็นคนของพระองค์นะถ้าเราเป็นคนของพระองค์ไม่ต้องกลัว พระองค์ก็จะมีวิธีนะ ในความคิดของมนุษย์ว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ในพระเจ้า เป็นไปได้ นะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาสำรวจชีวิตเราว่าเราเป็นคนของพระองค์หรือเปล่า นะเรามั่นใจไหมว่าเราเป็นคนของพระองค์นะถ้าเรามั่นใจก็ไม่ต้องห่วงวิธีของเรา เราไม่ต้องห่วงว่าชีวิตเราจะเป็นแบบไหน นะพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเราอย่างแน่นอนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ